มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสําหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะและงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยค่ะทางช่องได้เลขเด็ดเจ้าปูนะคะงวดวันที่16พฤศจิกายน2 5 6 4เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเลขเด็ดเจ้าปู่งวดนี้ค่ะจะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะเลขเด็ดตัวแรกนะคะเป็นเลขสตัวค่ะเน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะยังคงเป็นเลข3ามตัวเหมือนเดิมนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะเป็นเลข3ตัวสุดท้ายแล้วค่ะต่อไปนะคะจะเป็นเลข2ตัวแล้วค่ะ ไปดูเลข2ตัวกันต่อเลยค่ะเลขเด็ดเจ้าปูนะคะงวดวันที่16พฤศจิกายน2564เลข2ตัวค่ะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี้นะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะตัวต่อไปเลยค่ะเลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะตัวแรกค่ะชัดๆค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดเจ,จ้าปู่งวดนี้ค่ะเป็นสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะตัวแรกถามมาแล้วค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะเป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะและอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ